สวัสดีครับผม วันนี้เรามีนัดกับ ASICS นะฮะที่ขอนแก่นเออเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะมาลองรองเท้า
เออ
ASICS บ้าง วันนี้วันศุกร์เป็นการลอง Kayano
โหสภาพฟ้าฝนเป็นไงฮะ ระหว่างการเดินทางรอดไหมวันนี้
โคตร ไม่น่ารอด
<laughs> เฮ้ย เละเละเละนี่แหละมันถ่ายภาพสวยเออ
สุดยอดเป็นอย่างนั้น
สวัสดีครับ วันนี้พี่กอฟฟูนะฮะ มาเป็นหนึ่งใน staff ของ ASICS ซี อี โอ ว่าไง
ฟังประชุมอยู่
อ๋อเหรอ ทำงานอยู่เหรอ
ทำงานอยู่
โอ้ ตายละ จี๊ดสุดๆ โอ้โห รีวิวหน่อยสั้นๆ น้องอาย
รีวิวสั้นๆ
ใช่
ก็เบาดิบ แล้วก็ไหลค่ะ
ดิบคืออะไรดิบ
ดิบคือมันเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
ต้องลองใช่ไหมต้องลอง ต้องลองใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์นะฮะ วันนี้สำหรับผู้ที่จะมาลองรองเท้านะฮะ Kayano
เราเป็นครั้งแรกไหม เป็นจังหวัดแรกไหมที่ทำ
ทัวร์ครั้งแรกครับ
เห็นไหมครั้งแรกบอกแล้วเราต้องหาเรื่องแบบนี้ พอเราสำเร็จแล้วค่อยไปเชียงใหม่ ค่อยไปภาคใต้
ใช่ครับ
เออจริง
โอ้ คุณนี่มาได้เลยนะสีผิวกับเสื้อเนี่ย
ถูกต้องครับ
เออ
แรงงานชั้นดีต้องผมเราได้ทำการเรียงไซส์ไว้แล้ว
อะไร
ก็เดี๋ยวคนที่ลงชื่อจะมาลองรองเท้าเนี่ยก็จะมาถึงปุ๊บหยิบปุ๊บปุ๊บใส่แล้วก็ไปลองได้เลย แผนวันนี้คือแค่ฝนไม่ตกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับคนที่มาลองนะครับก็ทางทีมงานนะครับทั้งโค้ชก๊อฟแล้วก็คุณป๊อกกี้ก็ได้แนะนำว่าเวลาที่เราจะเลือกรองเท้าจากทาง ASICS เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ร้านก็จะบอกว่าเท้าเรายาวเท่าไหร่ใช่ไหมก็บวกไปอีกหนึ่งเซนแล้วก็ลองใส่ดูแต่ก็พอมาถึงที่ที่สามารถลองได้แบบนี้ข้อดีก็คือเราก็สามารถที่จะลองดูว่าไอ้หนึ่งเซนที่ได้กะไปเนี่ยมันโอเคกับเราหรือเปล่าบางทีมันอาจจะต้องใหญ่กว่านี้บางทีอาจจะต้องเล็กลงก็เดี๋ยวจะลองกันดู ASICS ก็เลยลองดูลองดูว่าถ้าเกิดว่ามาให้นักวิ่งเนี่ยได้ลองรองเท้าถึงที่เลยเนี่ยมันจะดีกว่าที่เราได้ไปลองที่ห้างหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ด้วยข้อจำกัดเรื่องของการทดลองใช่ไหมถูกไหมเราไม่รู้ว่าการมาแบบนี้มันจะได้โอเคไหมประสบความสำเร็จไหมถ้ามันดีเราก็อาจจะแบบเขาจะไปหลายๆจังหวัดไง
จะบอกว่า ASICS เขาก็จะดูว่า feedback จากที่นี่เป็นยังไงเนาะคือถ้าเกิดมันโอเคเขาก็คงจะไปที่อื่น เพราะว่าแฟนๆ where to run ก็ถามมาเยอะว่าที่อื่นจะมีไหม ยังไงก็รอติดตามดูครับ กดแล้วครับ
นี่คือคุณแนทนะครับวันนี้เป็นยังไงครับเห็นเห็นโพสต์อะไรยังไงสนใจมาลอง
อ่าก็ติดตามเพจ where to run อยู่แล้วนะครับ ก็ก็เห็นมีเอ่อประกาศอ่าให้ลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็รอประกาศผลนะครับ
อ่า
ผมก็โชคดีนะครับ ได้สองวันเลย
ได้ทั้งได้ลองทั้ง Kayano แล้วก็ได้ลองทั้ง Magic Speed
อ่าใช้ เมจิกใช่ครับผม
อ่ารองเท้าวิ่งเนี่ยมันต้องมันลองถึงที่ไหมหรือว่ามันใส่ที่ห้างลองแค่นี้ก็ได้
ผมว่าอยากสัมผัสในพื้นที่เราจะวิ่ง
อืม
น่าจะดีกว่าใส่เดิน
ครับ
ตามห้างทั่วไปอ่า
คือถ้าลองในห้างแล้ววิ่งในห้างก็ดูแปลกๆเนาะ
ดูแปลกๆครับ
เออดูแปลกๆก็มาลองที่นี่ก็อ่ะลองดูเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้อะไรยังไงเนาะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอ่าผมก็ไม่เคยได้ลองตัว ASICS ด้วย
วันนี้เดี๋ยวมาลองกันครับครับขอบคุณมากครับที่มา
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
พี่วิเชียนรู้ว่ามีการลองรองเท้าเนี่ยแล้วทำไมถึงอยากจะมาลอง Kayano สามสิบ อ่ะ
คือยังไม่เคยลองค่ายนี้เลยเห็นหลายๆคนเขาลองแล้วเขาเขาบอกว่าดี
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลอง ASICS จริงเหรอโอ้เดี๋ยวไปลองกันดูเนาะว่าวิ่งแล้วเป็นไงครับขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ครับ
ทำไมวันนี้ถึงอยากมาลอง Kayano สามสิบ ครับ
ครั้งแรกที่ใส่เป็น Kayano ยี่สิบห้าครับ
เขายี่สิบห้าเลยเหรอ
ครับใส่รุ่นยี่สิบห้าที่เคยใส่
โอเคแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงชอบไหม
ตอนนี้ก็ชอบครับเพราะว่ามัน support ดีแล้วก็ support ข้อเท้าดีแล้วก็นุ่มดี
แต่ว่าตัวนี้ครั้งแรกเนาะที่ได้ลองสามสิบ
ครั้งแรกครับที่ได้ลองสามสิบครับ
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ก็ไปลอง jog ดูแล้วก็
ชอบไหม
ชอบอยู่ครับ support ข้อเท้าดีแล้วก็นุ่มแล้วก็เด้ง
มาแล้ว staff อีกคนหนึ่งนัดเวลาเท่าไหร่ครับเทนนิส
สี่โมงครึ่งครับ
โอเคครับตอนนี้กี่โมง
ห้าโมงครับ
โอ้เยี่ยมเลย
รถติดครับเลิกงานสี่โมงครึ่งพอดีครับ
ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับโค้ชก๊อฟนะครับจาก asics Thailand นะครับแล้ววันนี้ก็คือทีมงาน asics Thailand นะครับก็ยกรองเท้าตัว Kayano สามสิบ นะครับมาให้ทุกคนได้ลองใช้ในวันนี้นะครับผมจะอธิบาย session ของวันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้ด้วยการทำ Dynamic Stretching นะครับทำ Muscle Preparation นะครับเตรียมกล้ามเนื้อข้อต่อส่วนต่างๆ ให้พร้อมกับการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการทำพวกการ movement พวกเป็น multi direction นะครับแล้วก็ทำ drill เล็กน้อย หลังจากนั้นก็จะเป็นการวิ่งรอบบึงนะครับสองรอบ ห้า กิโล แล้วหลังจากนั้นกลับมาตรงนี้ก็จะทำการ stretching จบ session ในวันนี้นะครับ
ยกขึ้นเลยยก แต่คิวแดกเลยครับ
นี่นะครับให้ทุกคน shift weight ซ้ายขวา
ถ้าเกิดว่าทีมงาน ASICS ได้ไปที่จังหวัดไหนนะครับ พยายามไปร่วมตอน Dynamic Stretching เพราะว่าดีมากครับ แกจะพาทำ Mobility อะไรเยอะเลย เราก็ไปทำเพื่อจะรู้ว่าเขาทำท่ายังไงกันบ้างก่อนที่จะออกกำลังกาย อันนี้คือนอกเหนือจากการรีวิวรองเท้านะ session นี้ดีมากนะฮะ แกจะพาทำนั่นนี่ก็ ดีๆไปลองครับ
เราแข็งแกร่งเราสีแดงไปเลยค่ะ เข้ากับเสื้อเส้นเดียวค่ะเส้นเดียว
อ่อนสีฟ้ากลางสีแดง เอาเอาอ่อนสิครับเลือกยากอะไร
นะครับเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ พยายามรักษาให้ tension ของยางมันตึงอยู่ตลอดนะครับ อ่าโดนไหมตึงข้างหลังไหม session ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบบึงทุ่งสร้างนะครับสองรอบก็ประมาณห้ากิโลทดสอบรองเท้า Kayano สามสิบ นะครับว่ามันเป็นยังไง
ไปครับ โอ้โหมีเพลงด้วย
โอ้โหแน่นอนจริงโค้ชกลุ่มนี้คือความเร็วเท่าไหร่ครับ
กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่วิ่งเร็วกว่าหกสิบนาทีนะครับ
โอ้โอเค
ไม่ถึงสิบกิโล
ใช่ครับสิบกิโล
โอเคนึกว่าห้าโล
ผมกะจะตบมุกอยู่แล้ว
เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะ
ใช่ครับ
กลุ่มหนึ่งก็จะช้าลงนิดนึงนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปลองกันอ้าวเฮียภาพสวัสดีครับเมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
พูดว่า ไปกรุงเทพทีไรได้เรื่องทุกที
เออทำไม
ก็จะไปพวกแบบอ่าอย่าง ASICS เขามีงานใช่ไหม
เออ
เราก็จะไปงานเปิดตัวรองเท้าใช่ไหม
เออ
ไปทีไรเว้ยเมา
เมาเพราะใคร
ก็พี่บอย พี่บอย
ไม่ต้องทำการทำงานนะ
ไม่ต้องอ่ะ
ไป hang out อย่างเดียว
ใช่ใช่
เออ
ฝากฝากเนี่ยต้องต้องเตือนฝากฝากโค้ชโค้ชก๊อฟของ ASICS ไปเตือนว่า พี่บอยใจเย็นๆ ตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ที่ pace หกถ้วนครับ สังเกตว่ารองเท้า Kayano ก็จะรองเท้าง่าย
เพราะว่าพื้นมันกว้างเนาะ
ใช่
แพลตฟอร์มมันกว้าง
ก็เน้นที่ความ stability
ความมั่นคงของเท้า
บัตโโค้ชก็บอกเหมาะกับ beginner ใช่ไหมครับ
ใส่ง่ายเนาะใส่ง่าย ใส่ง่าย
รองเท้าง่าย
รองเท้าง่าย ดูพี่ๆด้านหลังก็สบายๆกันนะครับ ไม่มีอาการเหนื่อยหอบแต่อย่างใด
โอ้ตาย
มีแต่ยิ้มยิ้มมีแต่มีแต่ยิ้มนะ ไม่ตอบอะไร
แต่ว่าไม่เหนื่อย กำลังมีสมาธิในการวิ่งอยู่ครับ
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับลุยกันต่อไป โอ้ฟอร์มนิ่งเลยพี่ ไม่พูดไม่จาเลย โอ้ฟอร์มนิ่งเลยนะ เยี่ยมจริง
ๆ อยู่หน้ากล้องต้องนิ่งไว้ก่อนครับ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เป็นไงครับ สบายๆยังได้อยู่ใช่ไหมครับ สบายสบายมาก
เดี๋ยวจะลองขยับความเร็วขึ้นไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายๆก็คือความเร็วไปเลยนะครับจะได้รู้ว่ารองเท้าเนี่ย วิ่งในย่านที่มันใช้ความเร็วได้ไหม
ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่โลแล้วนะครับ เดี๋ยวโค้ชก็บอกว่าเราจะเร่งความเร็วขึ้นซะหน่อยนะครับ เเพราะว่าช่วงสุดท้ายอยากจะให้ลองว่ารองเท้าสามารถวิ่งในย่านความเร็วได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะใครจะเร็วเท่าไหร่ก็ไปเลยในช่วงหนึ่งกิโลสุดท้ายนะไปรอดูกันว่าใครจะ sprint ไป ตอนนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณสี่ห้าห้านะฮะทุกคนก็ยังยิ้มฮะ สบายสบายใช่ไหมครับขอเสียงหน่อยครับผม
ไม่มีใครตอบเลย
ไม่มีใครตอบเงียบกริบเงียบกริบใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะใกล้โค้งสุดท้าย
ร้อยเมตรไหมพี่กอฟประมาณ
ดูครับ
ช่วงสุดท้ายของการวิ่งหนึ่งกิโลสุดท้ายก็จะวิ่งอยู่ที่ สี่ห้าห้า แล้วช่วง สี่จุดสอง สองร้อยเมตรสุดท้ายนะครับก็สภาพก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาถามดีกว่า มาถามพี่ๆเขาดีกว่าว่า รู้สึกยังไงบ้างนะฮะอ้าวไปไหนกันหมดแล้วล่ะ หายหมดแล้วเราจะสัมภาษณ์ไม่อยู่แล้ว โอ้ยตายตายถามพี่แล้วกันครับวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยครับ
โอเค รองเท้าเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ
รีวิวนิดนึง
support ดีครับ
support ดีวิ่งสบายสบาย
สบายครับแต่พอดีว่าพี่เจ็บเข่าพี่ก็เลยเอาแค่รอบเดียว
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากลอง Kayano สามสิบ
รองเท้านุ่มค่ะวิ่งได้เรื่อยๆ
อ๋อ
วิ่งได้เรื่อยๆ
ปกติวิ่งยาวไหมครับ
ก็ไม่เกินสิบ
ไม่เกินสิบอันนี้เป็นคู่แรกที่เคยลองไหมครับของ ASICS หรือว่า
ไม่ค่ะมีมีใช้อยู่
อ๋อโอเคเป็นไงบ้างครับวิ่งเสร็จใหม่ๆ Kayano สามสิบเป็นไงบ้างครับ
Insole นิ่มมากค่ะ
Insole นิ่มมาก
วิ่งได้สบายสบายใน pace easy เราเนาะ
Easy เท่าไหร่ครับ easy
เจ็ด หกจุดห้าถึงเจ็ดค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่เมย์ครับรองเท้าเป็นไงบ้างวิ่ง
เท้านิ่มมากค่ะ วิ่ง pace เจ็ด pace แปดก็สบาย
สบายสบายเนาะ
น่าจะวิ่งเร็วก็โอเค
วิ่งเร็วเท่าไหร่ครับที่ pace เท่าไหร่
pace สี่จุดห้า
สี่จุดห้า นะ
วิ่งประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
อ๋อก็ถือว่าทำได้ดีนะครับโอเคขอบคุณมากครับความรู้สึกรวมๆเป็นไงครับ
เบาสบายดี
เบาสบายเมื่อกี้พี่วิ่ง pace อะไรครับ
เจ็ด
เจ็ดใช่ไหมวิ่งสบายๆเนาะหน้าเท้าบีบไหมหน้าเท้า
มันมันจะบีบแค่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องไซส์เนาะใช่ไหม
ใช่อันน่าน่าจะเพราะว่าอันนี้ยี่สิบสามจุดห้าน่าจะเป็นไซส์สี่
อ๋อโอเค โอเค แต่รวมๆก็คือถือว่าชอบอยู่เนาะใช้ได้โอเค
มันก็เบาดี
ถามโค้ชดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับมาวิ่งที่ขอนแก่นครั้งแรก
ดีครับประทับใจเลยครับ อากาศดีอาอาจจะเพราะว่าโชคดีด้วยว่าฝนตกก่อนทำกิจกรรมครับ ก็เลยมีความเย็นหน่อย
คิดเห็นยังไงกับเพื่อนๆพี่ๆที่มาวิ่งด้วยกันวันนี้ฮะ
พี่ๆขอนแก่นเยี่ยมมากครับผม เมื่อกี้รอบสุดท้ายนะครับโลสุดท้ายก็ให้เพิ่มความเร็วขึ้นมานะครับ ก็จะได้รู้ว่า Kayano สามสิบ เนี่ยใช้ความเร็วได้ไหมนะครับ วิ่งช้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนใส่เต็มมากแล้วผมวิ่งตามไม่ทันเลย
วันนี้เป็นรองเท้าแบบ support นะโค้ชพรุ่งนี้จะเป็น Magic Speed
พรุ่งนี้จะเป็น Magic Speed ครับ เป็นสายสาย speed นะครับ นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะดุเดือดกว่านี้
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ผมจะอัดให้โค้ชเนี่ยหงอยเลย
โอ้ยโดนรับน้องแน่เลยครับ
เห็นไหมเห็นไหมไม่หรอกแค่เขาพาพานำ dynamic ตอนแรกก็ผมก็เดินหนีแล้วครับ ถ้า ASICS ไปที่ไหนนะครับ อย่างน้อยก็เข้าไป dynamic stretching กับเขาก็ยังดีนะ ผมว่าดีมากเลยฮะ คือบางทีเราอาจจะไม่ได้สะดวกไปจองลงเวลาลองรองเท้าอะไร แต่อย่างน้อยก็ไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
ไปร่วมกันได้
เห็น ASICS ตั้งอยู่ เดินเข้าไปแล้วก็ไป dynamic stretching ด้วยกันวิ่งด้วยกัน ถึงแม้จะไม่ได้ลองรองเท้าไม่เป็นไรฮะ
ใช่ครับ
ได้รู้จักกันก็ดี
เรามาสนุกด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันนะครับ
ผมพูดดีมากเลย <laughs> ควรจะจ้างผมต่อไปนะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นใครนะ ยินดีด้วยครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมนะครับ
โอน้อยออกนะครับ ใครชนะได้หมวกนะครับ
ใครชนะได้หมวก
อ้าว
ใครชนะได้หมวก
ใครชนะได้หมวกเอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกันหมดนะเนี่ย
โอน้อยออกโอน้อยออกไม่ใช่เป่ายิงฉุบ
มีแค่ดำกับขาว มีแค่ดำกับขาว
ความกับไงเรียก
เอาใหม่เอาใหม่เอา อ้าวโอน้อยออก อ้าว
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้
ตัวนี้สองคนสู้กัน
เป่ายิงฉุบครับ เพื่อเพื่อหมวกครับ
ใครชนะได้หมวก
ใครชนะได้หมวก คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้วครับ